สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีวัน จันทร์ที่หนึ่งเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ขอกล่าวครับว่าสวัสดีปีใหม่แก่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มี อ่า ร่ำรวยด้วยเงินทอง แล้วก็อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของทุกๆคนด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดธรรมมงคลครับ ให้ดูครับ อันนี้คือสิ่งก่อสร้างของวัดนะครับ น่าจะเป็นตัวเจดีย์ตัวสถูปนะครับนี่ฮะยังไม่แล้วเสร็จครับแต่ว่าสภาพสวยงามมาก อันนี้คือครั้งแรกของแอดมินเช่นกันนะครับที่ได้มาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ครับวันนี้แอดมินจะมาทำบุญแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ หลวงพ่อนะครับพระพุทธรูปที่สร้างด้วยหยกเขียวนะครับ ซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับท่านผู้ชมนี่ครับ แห่งเดียวนะครับของประเทศไทยแล้วก็ของโลกนะครับ ที่เราจะเห็นหยกนะครับ เป็นหยกที่แบบมีขนาดใหญ่มากครับ ถูกสร้างนะครับที่ วัดธรรมมงคลนะครับ ในปีราวๆพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้านะครับ ทุกคนจะไปดูด้วยกันครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครจะมาที่วัดธรรมมงคลก็สามารถเดินทางมา โดยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ แล้วก็เข้ามาในซอย สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งครับทุกคนนี่ครับเข้ามาก็จะเจอนี่ครับวัดธรรมมงคลครับ เราจะมาเจอนะครับ เราจะมาวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ พระพุทธรูปนะครับที่แกะสลักโดยหยกนะครับ น้ำหนัก สามสิบสอง ตันครับผู้ชมนี่ครับ ซึ่งตัวหยกตัวนี้เราก็ค้นพบอยู่ที่ประเทศแคนาดาครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ ต้องไปดูข้างในครับทุกคนไปดูครับนี่ครับ บรรยากาศของตัววัดนะครับ วันนี้ครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้คือน่าจะเป็นหอเป็นเจดีย์ครับนี่ครับสร้างนะครับข้างบนนะครับ น่าจะเป็นที่เก็บอ่าพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกคนนี่ครับ สวยงามมากเลยครับนี่ฮะทุกคน แล้วก็วัดนี้นะครับก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากมายนะครับ คือคนกรุงเทพหรือปริมณฑลก็อาจจะรู้จักครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคน ต่างภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานครับ ก็ยังจะไม่รู้จักว่าที่วัดธรรมมงคลนะครับ เรามีพระหยกนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนี่ครับ สร้างด้วยหยกจากประเทศแคนาดาครับทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างบนนะครับนี่ฮะ ผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงที่วัดแล้วนะครับ มาข้างบนตัวพระ เจดีย์แล้วก็อุโบสถแล้วครับทุกคนจะให้ดูนะครับ วันนี้นะครับอาจจะค่อยไม่ค่อยมีคนมากมายเท่าไหร่ครับ วันที่หนึ่งครับ อาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่กลับมามาจากมาที่นี่แล้วครับ มาเมื่อวานครับวันสิ้นปีครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราเป็นวันดีครับทุกผู้ชมนี่ครับ จะให้ดูท่านผู้ชมมาดูนะครับนี่ครับ เป็นหลวงพ่อหยกนะครับนี่ครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับทุกคนนี่ครับ คือจริงๆบ้านเราก็จะมีพระแก้วมรกตนะครับ ที่สร้างด้วยหยกครับ แต่ว่าไม่ได้มีองค์ใหญ่ขนาดเท่าที่นี่ครับ วันนี้จะให้ดูครับทุกคนนี่ฮะ ใหญ่มากเลยเนี่ย วันนี้คือชื่อของท่านนะครับคือคือพระพุทธธรรมมงคลศรีไทยครับนี่ครับชื่อของพระหลวงพ่อหยกองค์นี้นะครับทุกคนก็ได้รับพระราชทานชื่อนี้ครับจากในหลวงรัชกาลที่เก้าครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับก็เป็นหยกขนาดใหญ่นะครับที่สุดในโลกนะครับที่นำมาก่อสร้างนะมาทำเป็นสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับให้กับ กรุงเทพมหานครบ้านเราได้รับการกราบไหว้บูชาครับทุกคนนี่ครับให้ดูโดยรอบๆนะครับ อันนี้คือสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับทุกคนนี่ครับซึ่งท่านมา พักจำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมานี่ครับทุกคนนี่ฮะ น้ำหนักของหยกนะครับทุกคนนี่ครับ จำนวนน้ำหนักของหยกนะครับหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งชิ้นใหญ่ๆนี่ครับสามสิบสองตันครับท่านผู้ชมนี่ครับ พบที่ประเทศแคนาดานะครับนี่ฮะ รัฐแวนคูเวอร์ครับแล้วก็นำกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อทำการแกะสลักนะครับแล้วก็ช่างที่ทำการแกะสลักก็เป็นช่างจากชาวอิตาลีนะครับไม่ใช่ชาวชาวไทยนะทุกคน นี่ครับงดงามมากครับเนี่ยทุกคน โอ้โหแล้วก็นี่ครับจะเป็นภาพแกะสลักข้างบนนี่ครับรอบๆเห็นไหมครับตัวหลังคาที่ประดิษฐานของพระหยกนะครับนี่ครับก็จะเป็นพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับตั้งแต่ท่าน ประสูตินี่ครับ แล้วก็ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานครับทุกคนนี่ครับสวยงามมากน่าจะเป็นเงินนะทุกคนนี่ครับเป็นเงินแกะสลักครับ แล้วก็จะเป็นรูปธรรมจักร จักราดีครับทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ด้านบนนี่ครับ ก็ความหมายก็คือนี่ครับ เป็นธรรมจักรก็คือ ศาสนาพุทธแล้วก็เชื่อว่าเป็นการเวียนว่ายตายเกิดของเราครับ สวยงามมากทุกคนจะให้ดูนะครับ โอ้วันนี้แอดมินได้มาครั้งแรกรู้สึกประทับใจมากแล้วครับเนี่ย เป็นหยกเขียวนะทุกคนนี่ครับหยกเขียวเป็นหยกที่มีคุณภาพดีมากๆเลยครับเนี่ย ผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ก็คือการมาวัดที่นี่ครับค่อนข้างที่จะสงบเงียบแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติอยู่มากครับนี่ครับนักท่องเที่ยวก็ยังไม่รู้จักวัดนี้นะครับยังไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นคนไทยและก็คนอยู่ละแวกนี้ครับที่จะมากราบไหว้ขอพรนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ทาง วัดนะครับท่านทำการแกะสลักนะครับพระพุทธรูปนะครับที่เป็นหยกเขียวนี้ครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนหนึ่งของหยกเขียวนะครับก็นำมาแกะสลักเป็น รูปของเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านหลังด้วยทุกคนให้คนมากราบไหว้ครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับแต่ว่านี่ครับผมจะให้ดูนะครับก็เป็นหยกจากที่เดียวกันนะครับจากประเทศแคนาดาเหมือนกันครับทำการแกะสลักนะครับอยู่ด้านหลังขององค์หลวงพ่อหยกครับทุกคนเนี่ย สวยงามไม่แพ้กันเลยครับทุกคนจะให้ดูนะฮะ วัดธรรมมงคลและก็หลวงพ่อหยกนะครับ จะเปิดให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ เข้ามากราบไหว้ทุกวันนะครับ ก็ปิดราวๆประมาณห้าโมงเย็นครับ สวยงามมากทุกคนเลยครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะบ้านเราจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนี้ที่ทำจากหยกนี่ครับนี่ครับเป็นการแกะสลักหยกนี่ครับ ซึ่งเป็นหยกที่นำเข้าจากต่างประเทศนะทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ มหัศจรรย์แล้วก็สวยงามมากๆเลยครับ เป็นบุญเป็นกุศลของตัวเองเลยกันครับ ที่ได้มาเจอแบบนี้ฮะได้มากราบไหว้ท่านวันนี้ด้วยครับ ทุกคนก็ขอนะครับ ขอ บุญผลบุญต่างๆนะครับ ให้ส่งผลไปยัง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ทุกคนให้มีความสุขให้มีความเจริญ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสุขภาพกายใจร่างกายนะครับร่ำรวยเงินทองแล้วก็อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มาเบียดเบียนนะครับทุกคนเนี่ยฮะ ครับอันนี้คือตัวสถูปมหาเจดีย์นะครับ ซึ่งก็อยู่ข้างๆกับองค์วิหารของหลวงพ่อหยกนะครับ ทุกคนเนี่ยฮะ ข้างนอกนะครับกำลัง ก่อสร้างอยู่ครับยังไม่แล้วเสร็จนะทุกคนเนี่ยฮะกระเบื้องที่ปูหลังคาก็ยังไม่แล้วเสร็จครับ แต่ข้างในเขาก็เปิดให้กับคนทั่วไปได้เข้าไปกราบไหว้บูชาได้ครับ แล้วก็ความยาวความสูงของตัวเจดีย์อันนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ ชั้นเลยครับ มีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนด้วยนะทุกคนนี่ครับ ข้างบนสุดก็จะมีเป็นเจดีย์นะครับ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทุกคน เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหนครับ ผู้ชมครับวันนี้ผมเข้ามาในส่วนของพระตัวเจดีย์นะครับมหาเจดีย์ของวัดธรรมมงคลและทุกคนนี่ครับ นี่ครับข้างในตัวเจดีย์ชั้นล่างตรงนี้นะครับเขาจะเตรียมงานเตรียมพิธีนะครับ จะมีสายสิญจน์แล้วก็มีเชือกนะครับเป็นสายสิญจน์นี่ครับเอาไว้เตรียมงานในวันที่ห้าเดือนนี้ครับวันมกรานะครับเป็นซึ่งเป็นวัน ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของ สมเด็จพระญาณพระญาณวชิโรดมนี่ครับซึ่งท่านก็เป็นคนที่ก่อสร้างวัดขึ้นมานี่ครับนี่ครับก็จะมี พุทธศาสนิกชน แล้วก็คนที่มีจิตศรัทธาก็จะมาร่วมนะครับทำบุญแล้วก็สวดมนต์นะครับในวันที่ห้านะครับ เดี๋ยวข้างในเราไปดูในตัวพระวิหารนะครับว่ามีพระพุทธรูปองค์ดำที่สวยงามอีกองค์หนึ่งข้างในนี้ครับไปดูด้วยกันฮะ อันนี้ไม่ใช่งานเข้าดาวปีใหม่นะทุกคนนี่ครับทางวัดเตรียมงานสำหรับ สวดมนต์แล้วก็ทำบุญสำหรับวันครบรอบนะครับครบรอบของ วันที่วันเกิดของท่านเจ้าอาวาสนะครับของวัดนี้ พระยานวชิโรดมครับท่านผู้ชมแอดมินถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้นี่ครับทุกคนวิหารหลวงพ่อองค์ดำสวยงามมากครับทุกคนนี่ฮะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ชั้นบน สิบสี่ แล้วครับชั้นบนสุดแล้วครับของตัวมหาสถูปเจดีย์ตรงนี้ครับทุกคนจะให้ดูว่ามีความสวยงามแค่แค่ไหนครับทุกคนนี่ครับ ข้างบนส่วนนี้ก็จะเป็นที่บรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะของพระพุทธเจ้าครับทุกคนนี่ครับ แอดมินก็คงจะไม่กล้าพูดเลยมากเพราะว่า ส่วนมากก็คนจะมากราบไหว้บูชาครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับถือว่าวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีแล้วก็เป็นความโชคดีมากๆครับผมได้มานะครับส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับทุกคนนะครับซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของบนสุดนะครับของตัวสถูปมหาเจดีย์ที่นี่ครับทุกคนเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็จะใกล้ถึงเวลาที่จะปิดแล้วครับทุกคนนี่ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ชั้นบนสุดของตัวพระสถูปเจดีย์ของวัดธรรมมงคลนะทุกคนจะให้ดูว่าสวยแค่ไหนแล้วก็สูงแค่ไหนครับอันนี้คือด้านนอกนะครับข้างในก็คือเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีแล้วก็เป็นกุศลของตัวเองนะครับทุกคนแอดมินก็ขอ มอบบุญกุศลครั้งนี้นะครับ ไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆครับ เจอแต่สิ่งดีงาม อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับปีใหม่วันนี้ครับเป็นวันดีวันวันหนึ่งของผมเช่นกันครับ มาไหว้หลวงพ่อหยก ซึ่งเป็นหลวงพ่อที่แกะสลักด้วยหยกที่ใหญ่ที่สุดของโลกครับ แล้วก็มีโอกาสมากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ในตัวพระมหาเจดีย์ของวัดข้างบนนี้ด้วยครับทุกคนนี่ครับให้ดูวิวของกรุงเทพมหานครนะครับนี่ฮะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ทุกคนก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยถ้ามีสิ่งไหนที่แอดมินพูดไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ให้ทุกคนครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ใครที่กำลังจะกลับเข้ากรุงเทพเพื่อมาทำงานนะครับ ก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ